วันนี้เราก็จะทอดปลาทูนะคะ เนาะปลาทูตัวใหญ่มากนะคะ ทุกคน อ่ะทอดปลาทูนะคะ นี่ นะคะเนาะปลาทูตัวใหญ่ใหญ่นะคะ ทุกคน น่าทานไหมคะทุกคน อ่าตัวใหญ่นะคะเนาะ ทอดปลาทูนะคะ ทอดปลาทูให้อร่อยนะคะเนาะ ต้องค่อยๆใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ให้ตัวเขาเหลืองๆนะคะเนาะกรอบๆนะคะเนาะ ปลาทูตัวใหญ่มากนะคะทุกคน อ่ามาทอดแล้วนะคะ เราก็กลับด้านนะคะเนาะ ปลาทูหอมๆนะคะ ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนว้าวนะคะเนาะ อืมนะคะ อ่า ง่ายเนาะค่ะเนาะ
ว้าว
ทอดง่ายๆว้าวน่าทานไหมคะทุกคน ว้าวนะคะเนาะ ทอดง่ายๆนะคะ วันนี้ทอดปลาทูนะคะ ทอดปลาทูหอมๆตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะน่าทานไหมคะ นะคะอืม วันนี้ก็จะกินปลาทูปลาร้าสับนะคะ ทุกคน ปลาทูกับปลาร้าสับนะคะ อ่า ตัวใหญ่ๆนะคะเนาะน่าทานไหมคะโอ้ดูสิคะ นะคะเนาะใกล้ได้ที่แล้วนะคะ ปลาทูของเรานะคะเนาะใกล้ได้ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะทอดปลาทูนะคะ อืมเดี๋ยวก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนลงไปนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ
ว้าวเหรียญหอม
ให้ อืมให้ตัวเขากรอบๆหอมๆก่อนนะคะ ให้เหลืองๆก่อนนะคะเนาะเราก็ขยับไปขยับมานะคะ อืมนะคะเนาะ อ่าไม่ยากเนาะค่ะเนาะ ทอดปลาทูนะคะ ใหม่ๆสดๆเลยนะคะเนาะสวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ น่าทานไหมคะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยมากนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะ อ่าโอ้ นะคะเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะอ่า ก็ขยับกล้องขยับไปขยับมานะคะสายไปสายมานะคะ ทอดปลาทูค่ะ อ่ะ ได้เวลาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะปลาทู ค่ะอ่า ใส่ลงไปนะคะเนาะปลาทูนะคะ ว้าวตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน เนาะน่าทานไหมคะ ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่เอาเร็วเร็วเร็วว้าว นะคะเนาะ อือหือ น่าทานไหมคะทุกคนว้าวนะคะปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะเนาะ อ่า นี่นะคะตัวใหญ่มากนะคะทุกคน โอ้น่าอร่อยไหมคะ โอ้มามาค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆด้วยกันเนาะค่ะเนาะอร่อยนะคะ อืมว้าวคราวนี้ก็ได้น้ำพริกนะคะก็อ่า ต่อด้วยน้ำพริกเนาะค่ะเนาะกินกับปลาทูทอดนะคะเนาะ คนโคเรโคเรก่อนนะคะเนาะ อ่า น้ำพริกนะคะนะตำน้ำพริกแล้วก็คนนะคะเนาะคั่วก่อนนะคะ ให้สุกก่อนนะคะเนาะโคเลโคเล รับรองว่าอร่อยนะคะทุกคน เนาะกินกับน้ำพริกค่ะ ปลาทูข้าวเหนียวนะคะน้ำพริก แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ตักน้ำพริกใส่ถ้วยนะคะเนาะ ตักน้ำพริกใส่ถ้วยนะคะ แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน นี่น้ำพริกหอมๆนะคะเนาะกับปลาทูนะคะทอดใหม่ๆนะคะเนาะ ทูทอดใหม่ๆก็อร่อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณในการรับชมนะคะ อ๋อ